เฮ้ยโยมาฟอก จะเยี่ยวทำเหี้ยยังไงวะไอ้สัตว์ จะเยี่ยวทำไมวะ ไม่ไปขี้วะ ให้มาฟอก โยและเบียร์อินจูเมนทัลบีมันยังไม่ดับแต่มึงยังคงก๊อปปี้มึงยังคง wannabe อยู่ตรงนี้กับยุ้ยแต่มึงก็เป็นแค่ปุ๋ยมึงอย่ามาล้วนซุยอย่ามาทำเป็นมอยลาเซอร์และเพอเจอร์ไปวันๆนั่งพันนั่งดูดนั่งสูดกัญชากูก็บอกจากใจตอนนี้กูแรปไปมันอาจจะเสียเวลามึงบอกกูแรปเหี้ยอะไรแล้วมึงจะเสือกส้นตีนอะไรกับกูมึงอย่ามึงเป็นแค่ปูแนะนำมึงไปหาโอ้โหเหี้ยกูตกใจกูตกใจแล้วกูก็ขำขำไปเหี้ยมึงเอาโมนาลิซาและปาตังกี้และปาตังก้ากูอาจจะมั่วนิดหน่อยแต่งานยองคงไม่ก่อยงานคงยังช่อยต่อไปกูมาแรปกูไม่ได้ช่อยขอโทษก็อาจจะหลุดนิดหน่อยกูยังคงแรปแบบโอสกูแรปแบบถึงนายกปูถึงทักษิณชินวัตรถึงกับใครกับทุกทุกคนเน้นคำตบหัวเข้ามากูอาจจะจดจะจำอยู่ที่ดูไบขายเพชรขายเห็บขายไก่ขายหมูขายขายปลาขายตู้เย็นขายแม่งหมดขายของเซ็งของเซ็งเข่งก็อยู่ตรงนี้กูอาจจะมั่วนิดหน่อยก็มากับแปะดูดม้าหนึ่งปรบมือก็บอกว่ากูดูดม้ากูไม่ได้ก็ดูดแค่ม้ากูสูดแม่งดูดโคเคนดูดองดูดไอ้กูดูดหมดกูสูดเข้ามากูยังไม่เคยดูดจงดูดจิ๋มอยากจะลิ้มจะลองก็อยากจะลองเข้าไปชิมบอกจากใจก็ตอนนี้กูเริ่มจะอิ่มอิ่มอะไรกูอิ่มลมพวกกูแดกเข้าไปจะอิ่มมาหมาฟัก เหนื่อยสัตว์ฮะ แล้วสผมเล่นอะไรไม่รู้ไม่รู้